ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับ K-Studio Channel นะครับผมวันนี้เรากลับมาพบกับเพื่อนๆในส่วนของคลิปทำสีนะครับตัวที่เราจะมาทำสีวันนี้ก็คือตัว Police Zaku นะครับผมเป็น high grade จากภาค GQuuuuuuX นะอ่าเรามาดูชิ้นงานกันสักหน่อย นะครับอันนี้เป็น ตัวที่เราประกอบไว้เสร็จแล้วแล้วเคยรีวิวไปแล้วด้วยนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราจะมาแกะชิ้นส่วนเขา นะครับนี่อันนี้ ประกอบเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาแกะชิ้นส่วนทั้งหมดนะครับแล้วก็ทำสีนะมีอุดขัดเพิ่มเติมอันนี้ก็จะเป็นส่วนโล่ นะครับชิ้นงานประมาณนี้ นะสติกเกอร์เราจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเขาเป็น Water Decal นะครับผมนี่อันนี้เป็น Water Decal ที่เราเพิ่งได้มานะครับนี่เดี๋ยวแกะออกมาดูกัน เนี่ยครับ อ่าลายก็ ลายจะเป็นเส้นสีขาวซะเยอะนะครับก็จะเป็นลายของตัว Police Zaku เลย นะครับอันนี้เป็นของ Ghost Model นะครับอันนี้ก็จะเป็นของทั้งหมดอุปกรณ์ทั้งหมดเบื้องต้นก่อนที่เราจะมาทำนะครับเดี๋ยวผมจะ ไปทำสี อ่า หรือชิ้นส่วนทั้งหมดนะครับแล้วก็ไปทำสีให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันตอนท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับว่าเราทำอะไรไปบ้างนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปทำสีกันเลยครับ
The wolf, she cries at night. Breath and born in the black wind where the shadows lie, deep inside despair. Our hearts grow fierce, our minds aware. We carry on, oh, we carry on, carry on. We carry on, oh, we carry on, we carry on.
It's always darkest before the dawn. It's always quiet before the storm. We are not afraid. We journey on the road to tomorrow that hope has
ทำสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ High Grade หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับผม Police Zaku นะอ่านี้นะครับผมมาดูภาพกันใกล้ๆนี่ อันนี้ก็คือคู่สีทั้งหมดที่ผมเลือกที่จะทำให้ Police Zaku ตัวนี้นะธีมผมอ่ะก็จะเป็นสีน้ำเงินนะอ่าแล้วก็อ่าเน้นไปทางโทนน้ำเงินเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้สีหลักอ่ะเป็นน้ำเงินอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัดด้วยสีที่เป็นเนี่ยอันนี้เป็นสีทีแทนสองนี่อันนี้นะครับสีน้ำเงินออกม่วงแล้วกันเราก็จะมีทีแทนหนึ่งด้วยนะครับผมโครงในเนี่ยก็ใช้เป็นสีเทาเนาะท่อจะเป็นสีดำเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมของงานตัวนี้ออกมาเนี่ยมันก็จะได้ความเป็นแบบ Police Zaku ที่มีความเป็นสีน้ำเงินพอสมควรเนาะนี่แล้วก็ตัดความรู้สึกด้วยท่อพวกเนี้ยผมทำเป็นสีเงินนะครับ thruster ก็เป็นสีเงินนะอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับของตัว Police Zaku นะครับผม อ่าอันนี้ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันแต่ละแต่ละช่วงเลยละกันนะครับผมเริ่มจากสีน้ำเงินนะอ่าเริ่มจากสีน้ำเงินเนี่ยอ่าสีน้ำเงินเนี่ยผมเลือกที่จะใช้รองพื้นนะครับอ่าผมใช้เป็นรองพื้นเบอร์พันห้าสีขาวนะเพราะผมต้องการน้ำเงินที่มันค่อนข้างสว่างนิดนึง นะครับผมอ่าเวลาเราพ่นเสร็จเนี่ยมันจะได้สว่างหน่อยเพราะฉะนั้นเราเลือกใช้รองพื้นสีขาวนะครับแล้วก็สีน้ำเงินที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นอ่าสีน้ำเงินของทาง อาร์ เอส นะครับผม อ่าเดี๋ยวขอหาก่อน หยิบไปเยอะเลยนะครับ อ่าเอาไม่ใช่ อ๋ออยู่นี่นี่นะครับผมเจอละอันนี้นะครับก็จะเป็นขวดสีน้ำเงินนะเป็นบูอ่า Blue Ghost นะครับเบอร์ศูนย์สี่นะพ่นเสร็จเนี่ยรองพื้นขาวแล้วพ่นเนี่ยเราก็จะได้ประมาณแบบนี้เลยนะครับสีน้ำเงินแบบนี้นะค่อนข้างโอเคมากนะครับไม่ถึงกับอ่าเขาเรียกไงความสดของสีน้ำเงินน่ะถ้าเทียบกับต้นฉบับนะมันก็จะดูเข้มขึ้นนะน้ำเงินมากขึ้นแล้วกันนะครับผมอันนี้อ่าอันนี้ก็จะเป็นส่วนสีน้ำเงินนะครับผมอ่าแล้วก็ ตัด นะครับสีที่เอามาตัดกับกับสีน้ำเงินเนี่ยก็จะใช้เป็นน้ำเงินทีแทนเบอร์เนี่ยน้ำเงิน blue นะครับ Mark ทู ทีแทน blue อันนี้ blue สองนี่ อ่าผมใช้เดี๋ยวนะต้องใช้ blue สองสิครับ เดี๋ยว อ่าขวดนี้นะครับอ่าผมใช้เป็นทีแทน blue สองนะครับผมเป็น เอ็ม สามสิบเจ็ด นะของลาดิดเนี่ยสีน้ำเงินสีน้ำเงินติดม่วงเนี่ยก็จะได้โซนตรงเนี้ยมันจะตัดมันจะเป็นสีน้ำเงินที่ค่อนข้างเข้มมากๆแล้วก็มันจะตัดกับ feel ของสีน้ำเงินนะครับทำให้สีน้ำเงินน่ะดูเด่นขึ้นมานะแต่ผมไม่ต้องการให้พวกนี้เป็นสีดำอ่ะผมก็เลยใช้เป็นน้ำเงินทีแทน นะครับผมอันนี้อ่า เป็นไงนี่พวกโล่เหมือนกันนะครับผมโล่ก็ใช้เป็นน้ำเงินทีแทน นะครับ feel อารมณ์ออกมามันค่อนข้าง ค่อนข้างออกมาดีนะครับผม ก็น้ำเงินทีแทนเนี่ยก็เป็นรองพื้นขาวเหมือนกัน นะครับรองพื้นขาวแล้วก็ พ่นน้ำเงินนะครับผมอันนี้ อ่าแล้วก็จะมีอะไรอีกนะครับ ตรงหน้าอกที่เพื่อนๆเห็น อ่าตรงเนี้ยก็เป็นรองพื้นขาวเหมือนกันนะครับรองพื้นขาวแล้วก็สีที่ผมใช้เนี่ยมันจะเป็นอ่าตัวนี้นะครับเป็น Blue Grey นะ Blue Grey หนึ่ง อ่าเป็นสี Blue Grey ของ Freedom ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมอันนี้ อ่า ก็จะเป็น เอาของ อ่า Blue Grey เดเบอร์ เอ็ม หนึ่งสี่ ไม่ใช่ของ Freedom อันนี้ของอ่าจำไม่ได้แต่เป็น Blue Grey นะครับผมออกมาเนี่ยมันก็จะได้สีเทาน้ำอ่าสี อ่าสีเทาน้ำเงินนะเทาฟ้าประมาณนี้ ก็มันทำให้เวลาตัดสีกันเนี่ยมันจะดูลงตัวมากน้ำเงิน อ่าน้ำเงินน้ำเงินเข้มน้ำเงินเข้มเกือบดำเนาะแล้วก็มาสีเทานะครับก็ค่อนข้างออกมาตัดเส้นได้ค่อนข้างโอเค นะครับผมส่วนทัดท่อ thruster ท่อพวกเนี้ยนะท่อพลังงานเนี่ยก็เป็นรองพื้นดำนะครับผมนี่ใช้รองพื้นดำนะแล้วก็ พ่น อ่าเป็น semi black อ่า semi black นะครับผมอ่าอันนี้ นะแม้แต่ตรงเสาเนี่ยก็บางพ่นแล้วก็พ่น semi black เข้าไปเหมือนกัน นะครับสองข้างเลย นะอันนี้แล้วก็ตรงแขนด้วยนะครับ อ่า ท่อโอเคเนี่ยนะครับก็พวกนี้ก็จะใช้ semi black นะครับผม อ่าแล้วก็ในส่วนของ อ่า โครงใน นี่โครงใน อ่าเพื่อนๆจะเห็นโครงในมันจะมีสอง step นะครับผม นี่ step step สีเทาเนาะเทาตัวนี้เราใช้เป็น อ่าเราลองผมลองพื้น อ่า อ่าผมลองพื้นด้วยลองพื้นอ่าเบอร์พันห้า Light Grey นะครับผมขวดนี้ นะแล้วก็พ่นสีเทานะครับ สีเทาเนี่ยก็ใช้เป็น body ศูนย์หนึ่ง นะครับนะครับขวดนี้มันก็จะได้ feel อารมณ์ออกมาเนี่ยเป็นเทาแบบของกันดั้มนะครับผมก็จะได้แบบข้างใน ตรงมือเหมือนกันเนี่ยมือก็จะเป็นเทาศูนย์อ่าเทา body นะครับผม อ่าใช้ไอ้สีตัวเนี้ยปกติก็ใช้ทำพวกโครงในอยู่แล้วนะครับใครที่แบบอยากทำโครงในสีเทาเนี่ยนะ ไอ เอ็กซ์ อ่าโครงใน ไอ เจ็ดแปด เนี่ยก็ถือว่าเป็นโครงในสีคลาสสิกเลยนะครับที่ อาร์ เอส เขาทำไว้เราก็สามารถแบบพ่นโครงในแบบนี้ได้ง่ายๆเลยเหมือนกันนะครับผม เนี่ย เวลาเวลาสังเกตสีมันก็เทามันก็จะทำให้มิติออกมานะครับผม อ่าแล้วก็จะมีเล็กๆน้อยๆก็จะมีชิ้น ชิ้นตรงนี้นะครับผมนี่ชิ้นข้อตรงเนี้ย อ่าข้อตรงเนี้ยก็จะพ่นเป็น อ่า ผมพ่นเป็นอันนี้ นี่ Mark ทู Mark ทู เบอร์หนึ่งนะครับผมตัวนี้เพื่อให้ feel อารมณ์สีมันตัดกันนิดนึงนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวสีมันมันไม่ค่อยตัดอ่ะมันก็จะแบบออกมาแล้วแบบมันไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะครับผม อ่าอันนี้ก็ นะแล้วก็อ่ามีสีอะไรอีกนะท่อ thruster ก็จะเป็นสีเงินอ่ะในส่วนท่อ thruster สีเงินเนี่ยผมพ่นเป็น อ่าผมต้องการเงินที่มันสว่างอ่ะผมก็เลยพ่นเป็น candy นะรองพื้น candy เงิน แล้วก็พ่นสีเงินนะครับผมขวดนี้ Stardust Silver นะมันก็จะได้ออกมาประมาณนี้เลยนะครับเงินที่ค่อนข้างขาวสว่างเลย นะครับอ่าส่วนปืนอาวุธนะครับผมอ่าอาวุธอันนี้ อาวุธอันนี้ก็พ่นอ่าพ่นเป็นรองพื้นดำเงา ขวดนี้นะครับอ่าตัวดำเงาพอพ่นเสร็จอ่ะมันจะออกดำเงาเงาเนี่ยแล้วผมพ่นเป็น Steel Flat นะครับผมเป็นสีเหล็กด้านหน่อยนะครับมันก็จะได้ feel อารมณ์แบบเหมือนปืนขึ้นมามีความมันของพลาสติกด้วยนะครับผม นี่ อ่านี้ก็จะเป็นส่วนสีนะครับผมอ่าแล้วก็ในส่วนของการเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างพวกอ่าในชิ้นของร่องต่างๆเนี่ยผมอยากให้ข้างในเป็นสีดำ นะครับผมอ่าก็อันเนี้ยผมก็เลยใช้วิธีง่ายๆสำหรับผมก็คือผมใช้อ่าตัว Tamiya เอ็กซ์ เอฟ หนึ่ง นะครับเป็นสี Enamel เนี่ยเราพ่นเข้าไปแล้วเราก็ wash เลยนะครับเช็ดเอาออกนะเราก็จะได้ feel ของสีที่อยู่เป็นสีดำโล่ข้างในเนี่ยนะอันนี้ออกมานะครับก็จะเพิ่มมิตินะครับผม อ่าอันนี้นะก็เป็นส่วนรายละเอียดนะแล้วก็อ่า ในส่วนของ ไฟนะครับ ในส่วนของไฟ อ่าผมพ่นเป็นอ่าผมใช้ฟลูออเรสเซนต์นะครับ ตัวนี้เป็นสี clear นะเพื่อนๆเป็น clear แดง clear แดงฟลูออเรสเซนต์เนี่ยอ่าเราก็จะพ่นไปตรงนี้ ถ้ามันโดนแสง ยู วี อ่ะมันก็จะแบบเหลือบสีแดงเลยนะครับ ประเด็นตอนนี้คือผมก็ไม่รู้ผมเอาไฟฉาย ยู วี ไปไว้ไหนอ่ะก็เลยไม่สามารถส่องให้เพื่อนๆดูได้นะ ก็ไม่เป็นไรใครอ่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนาะเดี๋ยวผมถ่ายคลิปใหม่อาจจะได้เห็นนะครับผมอ่าส่วนตาเนี่ยตาเนี่ยก็อ่าใช้การทาเหมือนกันนะ ใช้สีเรืองแสงสีชมพู นะครับ ป้ายเอาง่ายๆเลยอันนี้ง่าย ๆนะครับ ผมไม่มีอะไรยากนะ แล้วก็มีอะไรอีกอ่า ตัวนี้ นะครับพ่นเก็บงานด้วยกึ่งเงากึ่งด้านนะครับผมอันนี้พ่นด้วยกึ่งเงากึ่งด้าน นะแล้วก็ตัวปืนก็พ่นด้วยด้านนะครับ เออไม่ใช่สิอ่าไม่ไม่ตัวงานพูดผิดตัวงานเนี่ยทั้งหมดเนี่ยผมพ่นด้วยด้านนะผมพ่นด้านตัวนี้ แต่จะมีปืนอาจจะมีแค่ท่อท่ออาชิ้นสีเงินเนี่ยที่ผมพ่น clear เงา นะครับ protect อีกรอบหนึ่ง นะอันนี้ก็เป็นภาพรวม ของสีที่ผมใช้กับเจ้างานตัวนี้นะ ค่อนข้างใช้เยอะ แล้วก็หลักๆอ่ะผมจะใช้สีของ อาร์ เอส เป็นหลักเลย เพราะว่าสำหรับผมมันหาง่ายเนาะแล้วก็อ่ามันเหมือนไง matching สีแล้วมันค่อนข้างลงตัวตัวนี้อ่าสำหรับ Police Zaku เลยกลายเป็นงานที่ไม่ได้ทำสียากนะครับ งานออกมาอ่าพอ อ่าเขาเรียกไงทำสีรวมๆออกมาแล้วมันเข้ากันได้ดีนะครับผมภาพรวมออกมาก็ประมาณนี้ นะอ่าในส่วนในส่วนเพิ่มเติมอีกนิดนึงอันนี้ไม่ได้หยิบขวดสีมาก็คืออ่าตัวขวานเนี่ยตรงนี้มันแยกออกจากกันได้นะครับอ่าตรงนี้ถึงเวลามัน แยกได้ไหม จำได้ว่ามันแยกได้ อ่ะไม่เป็นไรเนี่ยถึงเวลาปุ๊บตรงนี้ผมพ่นเป็นอ่า ฟัวอ่า อ่าฟลูออเรสเซนต์สิเป็นสีเป็นสี อ่า โฟอ่าเป็นสีฟลูออเรสเซนต์ถูกละนะครับเป็นสีเรืองแสงเป็นรู้สึกจะเป็นสีแดงของ อาร์ เอส เหมือนกันเดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้แทนนะ พอดีว่าผมไม่ได้หยิบขวดสีมา ก็ตรงนี้จะเป็นตรงนั้น แต่ตรงขวานเนี่ยก็จะเป็น steel นะครับผมขวานก็จะเป็น steel เนี่ยบรรยากาศออกมาขวานก็จะได้ประมาณนี้เหมือนกันนะครับผมอ่าทีนี้ในส่วนของ detail รายละเอียดพวก อ่าคำเตือนต่างๆเนี่ยอันนี้ผมเลือกใช้ Water Decal ที่ อ่าเป็นของ Ghost Model ตัวนี้นะครับผมอ่าถ้าเพื่อนๆทำอ่า Police Zaku สีอื่นเนี่ยมันจะมีแถบสีเหลืองให้ด้วยนะเผื่อเราต้องการเปลี่ยนจากแถบขาวเป็นแถบเหลือง อันนี้จะเป็นพิเศษที่แผ่นนี้มีเข้ามานะครับ แต่ถ้าเป็นอีกแผ่นหนึ่งนะก็จะมีจริงๆตอนเนี้ยถ้าเป็น Water Decal ที่จะใช้กับ Police Zaku เนี่ยผมจะมีสองอ่าผมเลือกไว้สองตัว เพียงแต่สุดท้ายผมเลือกใช้อันนี้มากกว่านะครับ แต่ถ้าอันนี้เป็นของ S I M P เนาะ เขาจะมีส่วนด้านบนเนี่ยเป็น Police Zaku ก็จะเหมือนต้นฉบับเลยนะครับ แล้วก็ส่วนด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นของซากุอ่าของตัวซากุที่จะเป็นแดงกับเขียวที่จะออกตอนตอนเดือนสิบ สิบเอ็ดนะครับผมตอนนั้นถ้าเขาเรียกไงอ่ะเราค่อย อ่าคือใครซื้ออันนี้ไปก็ดีครับเดี๋ยวซื้อไปไว้ติดล่วงหน้าแล้วกันนะแต่สำหรับผมอ่าผมเลือกใช้ตัวนี้มากกว่านะเพราะว่าผมชอบลายของ Ghost มากกว่าแล้วกัน นะในส่วน Water Decal เนี่ยถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับอ่าผมจะทิ้งลิงก์ ลิงก์กดซื้อสินค้าเนี่ยในคอมเมนต์นะถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถไปกดลิงก์ตรงนี้ไปเลือกซื้อเอาเองก็ได้นะครับอ่า Water Decal นี้อ่าได้รับการสนับสนุนมาจากร้าน modeljeen นะครับผมอ่ามี Water Decal ขายเยอะแยะมากเลยนะครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากลองหาลองติด Water Decal ก็ลองไปติดดูนะครับผมลองเลือกดูเนาะนี้จะเป็นสรุปสีทั้งหมดนะที่ผมใช้จากการทำ เจ้า Police Zaku ตัวนี้นะไม่เยอะแต่ก็ถือว่าค่อนข้างนะ เพราะบางคนแบบโหมันเยอะขนาดนี้เหรอก็ถ้าแยกสีเยอะมันก็จะใช้เยอะประมาณนี้แหละครับนะต้องบอกเพื่อนๆเลยนะครับผมโอเคอันนี้ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดนะของตัวงานทำสีตัวนี้เพื่อนคนไหนที่อยากทำสีแบบนี้นะแล้วทำเองไม่ได้นะครับนี่อันนี้ผมทิ้งลิงก์อ่าผมทิ้ง คิว อาร์ Code ของ ไลน์ ไว้นะครับผมเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจก็สามารถกดสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับผมแล้วก็อ่ามาพูดคุยกันก็ได้นะครับผมอ่าเราจะได้เห็นงานของอ่าภาพรวมต่างๆราคาการทำงานด้วยนะครับผมบวกระยะเวลาเพราะว่าช่วงนี้ต้องยอมรับนะครับว่าผมอาจจะทำงานช้านะต้องบอกเพื่อนๆเลยเพราะฉะนั้นใครมาอาจจะแบบช้าหน่อยแต่เสร็จทุกงานอันนี้ไม่มีการดองงานลูกค้านะครับต้องบอกเลยแต่คืออาจจะทำช้าแค่นั้นเองนะครับผม โอเคนี้ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดนะครับของเจ้า Police Zaku นะ อ่าจะบอกว่า ในส่วนของคลิปทำสีเนี่ย เดี๋ยวผมจะเปิดเป็น playlist ใหม่ขึ้นมาก็จะเป็นชุดทำสีที่ผมจะทำสีให้กับซีรีส์ GQuuuuuuX ทั้งทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่ GQuuuuuuX มานะเพียงแต่ GQuuuuuuX อ่ะผมทำไปแล้ว นะผมต้องบอกเลยว่าผมทำไปละแต่ทีนี้มันยังไม่มันยังไม่ใช่แบบ งานที่เขาเรียกไงมันเป็นงานสีทดลองอ่ะผมก็เลยเอาอ่าไม่อยากเอามาทำคลิปให้ดูเดี๋ยวเป็นคลิปถัดๆไปแล้วกันนะเดี๋ยวผมหา GQuuuuuuX กล่องที่สองได้ก่อนผมจะเอา GQuuuuuuX กล่องนั้นมาทำสีแล้วก็ถ่ายเป็นคลิปให้เพื่อนๆดูและเพื่อนๆจะได้เห็นคลิปทำสีของภาค GQuuuuuuX ครบทุกตัวนะครับผมอันนี้บอกเลยแล้วจะเป็นสีที่ผมพยายาม match ขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาเพื่อให้แบบเหมือนเป็น guideline ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับผมโอเควันนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับถ้าใครสงสัยอะไรอย่าลืมกดอ่า อย่าลืมกดติดตามช่องเรากดถูกใจช่องเราด้วยนะครับผมแล้วก็สงสัยอะไรพิมพ์ถามเราในคอมเมนต์ได้เลยนะครับสงสัยเรื่องสีสามารถสอบถามเราเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางใน YouTube ก็ตามนะครับหรือใน Facebook K-Studio ก็ตามนะครับผมหรือ ไลน์ ไอ ดี ก็ได้นะครับผมทุกช่องทางผมตอบหมดเลยนะครับผมโอเควันนี้ไม่ได้เพิ่มเติมนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปรีวิวถัดอ่ะในคลิปทำสีตัวถัดไปนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ